เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ระหว่างใต้เสาไฟฟ้าเนี่ย เราจะมาวัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ มี ออกมาได้เท่าไหร่ ซึ่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยอยู่กับมันนานๆเนี่ย มันจะมีอาการพวกปวดหัวเป็นไมเกรนนอนไม่ค่อยหลับนะครับแล้วค่าของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณสักหนึ่งหรือสองนะครับ ซึ่งถ้าเราอยู่บริเวณนี้นานๆเนี่ย ก็ ก็ยอมรับว่าเรามองไม่เห็นนะครับแต่มันวัดได้ประมาณ สี่จุดหก เนี่ยครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงพอสมควร เดี๋ยวเราจะไปอยู่ใต้ต้นไม้นะครับเดี๋ยวเราพาไปใต้ต้นไม้ อันนี้เป็นใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับเราจะมาวัดค่าอีกทีหนึงนะครับ ค่าได้เท่าไหร่ เห็นไหม ค่ามันจะลดลงไปเยอะเลย ครับ ซึ่ง ต้นไม้เนี่ยมันจะช่วยนะครับดูดซับพลังงานแล้วก็จะทำให้ ก็เรียกว่าพวกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย นะครับมันลดลง มันจะดีต่อร่างกาย อันนี้ก็จะเป็นบทพิสูจน์ง่ายๆนะครับสำหรับตัวอุปกรณ์ในการวัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับอันนี้จะเป็นตัว H field นะครับ H field เดี๋ยว Electronic field นะครับพวกคลื่นแม่เหล็กพวก สนามแม่เหล็กพลังงานที่เกิดจากอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเดี๋ยวจะไปวัดในอุปกรณ์ในบ้านให้